สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทดลองการปรับแต่งภาพด้วยโปรแกรม ImageJ ด้วยฟิลเตอร์ต่างๆนะคะ โดยครั้งนี้นะคะเราจะใช้ฟิลเตอร์ guassian blur ค่ะ วิธีการนะคะเราจะเปิดภาพด้วยโปรแกรม ImageJ ค่ะ ภาพที่เราต้องการปรับนะคะ หลังจากนั้นเราจะทำการกลับภาพด้วยการคลิกที่ Image นะคะ แล้วก็ไปที่ Transform ค่ะ หลังจากนั้นมาคลิกที่ Flip Vertical คือการกลับภาพนั่นเองค่ะ เมื่อทำการกลับภาพแล้วนะคะ เราจะมาทำการ invert ภาพค่ะ เมื่อเราทำการ invert ภาพนะคะ เราจะทำการ duplicate ภาพออกเป็น สอง ภาพค่ะ ในการในการทดลองครั้งนี้นะคะ เราจะทำการทดลองการเปลี่ยนแปลงของการปรับฟิลเตอร์ guassian blur นะคะ โดยเราจะกำหนดค่า guassian blur เป็น สี่ ค่านะคะ ก็คือค่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็ เก้าสิบ เป็นทั้งหมด สี่ ค่าค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำการเปรียบเทียบดูนะคะ เราจะมาทำการ analyze histogram ของภาพต้นฉบับค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กราฟ histogram ของภาพต้นฉบับค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะทำการปรับ filter guassian blur ให้เป็นค่า sigma เท่ากับ สิบ เราจะทำการกด process ค่ะ filter guassian blur หลังจากนั้นปรับค่านะคะ เป็นค่าเท่ากับ สิบ ค่ะ เรา preview ดูนะคะ แล้วก็กดโอเคเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของภาพค่ะ จะเห็นภาพภาพนะคะ มีความเบลอขึ้นเล็กน้อยจากภาพต้นฉบับค่ะ เรามาลองดู histogram ของภาพที่เราปรับดูแล้วนะคะ จะเห็นนะคะว่าภาพมีความแตกต่างจาก histogram แรกนะคะ ก็คือกราฟนะคะมีความสูงขึ้นค่ะ แล้วก็มีค่า Pixel Volume Maximum ที่ต่างกันค่ะ คือมีค่าลดลงค่ะ จากนั้นนะคะเรามาลองดูการปรับ guassian blur ที่มีค่ามากขึ้นนะคะ คือค่าต่อไปค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ เราจะทำการ process เช่นเดิมค่ะ แล้วก็ filter guassian blur และปรับค่าเป็น ยี่สิบ ค่ะ ภาพที่ได้ออกมานะคะ จะมีความเบลอเพิ่มขึ้นจากต้นฉบับ แล้วก็จากภาพที่ guassian blur ที่กำหนดค่า sigma เท่ากับ สิบ ไว้นะคะ เราจะมาลองดู histogram ค่ะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ เราจะเห็นว่า histogram ที่ได้ออกมานะคะ จะมีความสูง แล้วก็ชันมากกว่าภาพต้นฉบับ แล้วก็จากค่า sigma เท่ากับ สิบ ที่ผ่านมานะคะ ต่อมาค่ะ เรามาทำการเปลี่ยนเป็นค่า sigma เท่ากับ สามสิบ ดูค่ะ คลิกที่ Process Filter แล้วก็ guassian blur เช่นเดิมกับที่เราเคยทำนะคะ หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็น สามสิบ ค่ะ เราก็จะได้ภาพมานะคะ ภาพที่ออกมานะคะมีความเบลอ จนไม่เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนของภาพที่เราต้องการนะคะ เราจะทำการดู ฮิสโตแกรมของภาพที่เราปรับดูนะคะ จะเห็นนะคะยิ่งมีภาพภาพที่มีความเบลอมากนะคะ ยิ่งมีความชันของกราฟที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็มีค่า pixel value ที่ ต่างกันออกไปค่ะ เรามาดูการ ปรับ ค่าฟิลเตอร์นะคะ อันสุดท้ายนะคะก็คือการปรับ guassian blur ที่มีค่า sigma เท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ เป็นค่าที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ กดคลิกไปที่ Process Filter แล้วก็ guassian blur เช่นเดิมค่ะ จากนั้น เลือกค่าเท่ากับ เก้าสิบ ค่ะ จากนั้นทำการ Preview ดูค่ะ จะเห็นนะคะ แทบจะไม่ เห็นรายละเอียดของภาพ ที่เราต้องการดูเลยนะคะ เราจะมาทำการ analyze histogram ดูนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ากราฟมีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งทางด้านของ ค่า pixel value maximum แล้วก็ minimum ซึ่งมีความแตกต่างกันมากจากภาพต้นฉบับค่ะ แล้วก็ ความสูงของกราฟนะคะ ก็มีความต่างกันออกไปค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ